สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็พามาชมแก้วมังกรนะครับ ตอนนี้แก้วมังกรของเราที่ปลูกไว้ที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม ก็อายุได้ 21 เดือนแล้วครับผม ก็อีก 3 เดือนเนาะก็จะครบ 2 ปีแล้ว อันนี้ก็คือเขากำลังเลื้อยนะครับ นี่ฮะเลื้อย นี่ฮะ พอเลยตรงนี้ไปเขาเกาะไม่ได้เดี๋ยวเขาก็จะโน้มตัวลงนะครับ อันนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ข้างล่างเขาก็จะแตกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเลื้อยขึ้นมา นะฮะแล้วก็จะโผล่ รอจังหวะที่เขาจะโน้มตัวลงอยู่ครับ ใน 10 ต้นของเรานี่ก็ บางต้นก็ยังไม่โผล่นะครับ อย่างต้นนี้ก็นี่แตกขึ้นมาอยู่ครับ แตกขึ้นมาหลายกิ่งอยู่ นี่ฮะอีกนิดนึงจะถึงแล้ว ต้นนี้ก็เช่นกันครับ นี่ครับโผล่นิดนึง ต้นนี้ก็ ยังไม่โผล่ เหลืออีก2 คืบได้ครับเนี่ย แต่มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ย้อนแสงนิดนึงนะครับ ต้นนี้นี่ เกาะไม่ค่อยดี ที่เกาะไว้หลุดนะเดี๋ยวต้องเอาเชือกมามัด เนี่ย แต่ว่าเขาโน้มเริ่มโน้มแล้วเขาก็เลย มีลูกแรกนะครับ ให้เราได้เชยชม โตค่อนข้างเร็วอยู่นะครับเนี่ยเพราะว่าลูกนี้นี่เขาเพิ่งจะเริ่มโผล่ออกมาสัก3 วันที่แล้วเองครับ 3-4 วันนะเท่าที่เห็น ก็คือเห็นตอนแรกเป็นตุ่มเล็กๆนะครับกลมๆตอนนี้นี่โผล่เป็นลูกออกมาแล้ว อีกสักพักใหญ่ๆก็คงจะได้ชิมดูนะครับว่า แก้วมังกรที่เราปลูกรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เพิ่งจะมีลูกเดียวนะครับ อนาคตก็ น่าจะเยอะอยู่แล้วครับ อีก3 เดือนเขาก็จะอายุครบ2 ปีแล้ว ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ